ประหยัดเงินไปเป็นล้านเลยนะคะ คันนี้เป็นตัว Honda Accord สองจุดสี่ อี แอล ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะคะ รถผู้บริหารปลดประจำการนะ ตอนเปิดตัวป้ายแดงเนี่ย หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แต่วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์ค่าตัวเหลือเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น กับหลักร้อยบาทนะคะ ใครสนใจอยากได้รถสวยๆสไตล์ผู้บริหารแบบนี้ไปใช้งานห้ามพลาดเลยนะบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ออปชั่นให้มาล้นๆ สตาร์ทรถด้วยกุญแจรีโมทได้เลยนะคะ ได้พวงมาลัย multifunction จอ Android กล้องนะคะ กล้องถอย กล้องด้านข้าง blind spot มีมาให้ระบบนำทาง Navigator ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ บอกเลยออปชั่นล้นนะคะ สวยหรูสไตล์ผู้บริหารนะ แบบนี้นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ประหยัดเงินได้ไปเป็นล้านเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็เรทดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ใครสนใจนะคะ อยากได้รถสวยๆหรูๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือก รับชมให้จบคลิปนะ บอกเลยว่าได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถสวยๆสไตล์ผู้บริหารอีกหนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกัน ใครสนใจมองหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ ราคาหายไปจากป้ายแดงล้านกว่าบาทเลยนะ คันนี้เป็นตัว Honda Accord สองจุดสี่ อี แอล นะคะ ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะคะ สภาพสวยๆเลยนะ สวยหรูสไตล์ผู้บริหารออปชั่นเนี่ยให้มาค่อนข้างครบเลยนะคะ ตอนเปิดตัวป้ายแดงเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แต่วันนี้นะคะมาอยู่ที่เพชรยนต์ ราคาย่อมเยาราคาจับต้องได้นะคะ เพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่น กับหลักร้อยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่น หลักร้อยบาทนะ ลูกค้าใครที่สนใจอยากได้รถสวยๆสไตล์ผู้บริหารไปใช้งานแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะ ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ลูกค้าที่ประวัติเครดิตดีนะคะ เรทดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลย แล้วก็เอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ นัดแนะนำไปอีกทางเลือกเลย ใครสนใจนะคะ รีบทัก รีบโทร รีบติดต่อมาหานัดได้นะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ แนะนำเลยนะลูกค้าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ การันตีโครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ ได้เป็นรถสีเทาดำสีเดิมแท้จากโรงงานด้วยนะคะ ป้ายทะเบียนสวยๆเลยนะคะ สองขอไข่หอหีบ ห หนึ่งหนึ่งเก้า กรุงเทพมหานครได้ป้ายทะเบียนนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมเส้นใหญ่ๆสวยๆเลยนะส่วนไฟหน้าของรถนะคะเป็นแบบ Full แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะมาพร้อมกับไฟ Daytime โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะไฟตัดหมอกเนี่ยก็ได้เป็นแบบไฟ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะนัดแนะนำเลยนะคะลูกค้าการันตีโครงสร้างเลยแล้วก็มีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วยนะคะสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการนะคะลูกค้ามีใบเซอร์ออกให้รับรองการันตีโครงสร้างให้นะคะการันตีโครงสร้างเลยเกรด เอ แน่นอนนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องแน่นอนนะคะมาดูกันต่อนะคะในส่วนของตัวล้อนะคะของรถคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะคะยางปีใหม่ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะส่วนช่วงล่างของรถนะคะสภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มมาร์กแต้มสีจากโรงงานนี้เห็นชัดเจนนะคะการันตีโครงสร้างเลยนะเดิมๆทั้งคันนะคะลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนสันเหลี่ยมคมนะคะตรงโป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถเนี่ยเส้นเหลี่ยมสันคมนะคะมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าขาปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด ยังไงก็คุ้มนะคะเพราะว่าราคาเนี่ยหายไปจากป้ายแดงล้านกว่าบาทเลยนะลูกค้าราคาหายไปล้านกว่าบาทเลยประหยัดไปได้เยอะเลยนะคะใครสนใจอยากได้รถสวยๆสไตล์ผู้บริหารราคาจับต้องได้คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะมือจับประตูสีด้านนะคะเป็นแบบโครเมียมนะคะกุญแจเป็นกุญแจรีโมทเรียบร้อยแล้วนะคะระบบ Smart Entry สามารถล็อกรถปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะคะแล้วก็คันนี้นะคะมีกุญแจสำรองมาให้ครบสามารถสตาร์ทรถด้วยกุญแจรีโมทได้เลยนะคะลูกค้าสตาร์ทรถด้วยกุญแจรีโมทได้เลยนะอันดับแรกเลยล็อกรถไว้นะคะลูกค้าแล้วก็ลูกค้ามากดตรงปุ่มครึ่งวงกลมนะตรงนี้นะคะกดค้างไว้นะคะก็จะสตาร์ทรถให้อัตโนมัติเลยนี่ สตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถสตาร์ทรถด้วยกุญแจรีโมทได้เลยนะคะลูกค้า Honda นะคะมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะวอร์มเครื่องก่อนได้เลยนะคะให้เครื่องยนต์ทำงานนะลูกค้าบอกเลยว่าโคตรคุ้มคันนี้ใครสนใจนะคะอยากได้รถสวยๆสไตล์ผู้บริหารแบบนี้ไปใช้งานรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะตามเบอร์โทรหน้าจอเลยนะศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะโทรมา add ไลน์มาได้เลยยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะมาดูภายในของรถกันนะคะสำหรับภายในคันนี้ เป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจสวยๆเลยนะคะภายในสวยหรูออปชั่นให้มาครบเลยนะมือจับประตูด้านในนะคะเป็นแบบโครเมียมนะคะระบบ central lock กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะมี memory set ของเบาะคนขับด้วยนะคะสามารถตั้งค่าปรับระดับคน เบาะคนขับได้นะ ตั้งได้ สอง ระดับเลยนะคะ ลูกค้า มีปุ่ม Econ มาให้ระบบกันลื่นไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้ว พวกออปชันระบบความปลอดภัยเนี่ยให้มาครบเลยนะ แล้วก็มี blind spot ด้วยนะคะ มีกล้องด้านข้างฝั่งกระจกด้านซ้ายให้ด้วยนะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้นะคะ มี Paddle Shift มาให้เรียบร้อยแล้วนะ พวงมาลัยเนี่ยเขาดีไซน์มาให้สวยงามเลยนะคะ ด้านล่างเนี่ยจะหุ้มหนังนะ ส่วนด้านบนนะคะ จะดีไซน์เป็นแบบลายไม้นะคะ เพิ่มความหรูหราความมีระดับมาให้นะคะ ตัวจอ Android เนี่ยค่ะได้มา สอง จอเลยนะ ติดตั้งให้จากโรงงาน Air Auto นะคะ ปุ่ม Engine Start Paddle Shift ก็มีมาให้ครบเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถนะคะ ด้านในอีกรอบนึงนะ เพื่อจะดูระบบการทำงานออปชันต่างๆของรถกันนะคะพี่ อ่ะ สตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะ คันนี้ไมล์ถือว่าไม่เยอะด้วยนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน โลนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์ก็ไมล์อย่างแน่นอนนะคะ ตัวจอ Android นะ มีมาให้ สอง จอเลยนะคะ เป็นระบบทัชสกรีนนะคะพี่ แล้วก็มีระบบนำทาง Navigator เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ กล้องนะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้นะ สามารถตั้งได้ สาม ระดับเลยนะคะนี่ ปรับตั้งได้ สาม ระดับเลย สาม มุมมองนะคะ แล้วก็ตัว blind spot ด้านข้างนะคะเวลาเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายนี่ก็จะมีกล้องด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ สภาพเดิมๆ สวยๆ ภายในหรูออปชั่นครบนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เครื่องเล่นเสียงก็เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้นะคะ มีม่านหลังไฟฟ้าให้นะคะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีก ไม่มีขาดเลยนะ สภาพสวยๆเลยคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ เดิมๆเลยสีเดียวกับตัวรถ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนใดๆนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานติดต่อมาหานัดด่วนๆเลยนะคะ ตามเบอร์โทรหน้าจอนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆนะ มาดูกันต่อนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังคันนี้บอดี้กว้างนั่งสบาย มีกระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ แอร์ด้านหลังมีมาให้นะคะ ที่พักแขนตรงกลางดึงลงมาเป็นที่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเปิดทะลุไปยันห้องเก็บสัมภาระด้านหลังได้เลยนะคะ มีม่านบังแดดด้านหลังให้นะคะ เป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรงด้านข้างทั้งสองฝั่งนะคะ ก็มีมาให้นะคะ ลูกค้าสามารถเปิดปิดเอาเองได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นแบบอัตโนมือนะคะพี่ นี่นะ สภาพสวยๆเลยนะ สวยหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะ เป็นรถที่สามารถจับต้องได้นะ ราคาไม่แรงนะคะ พี่ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่น กับหลักร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รายได้สองเท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ ลูกค้าเงินเดือนประมาณหมื่น อ่า สองหมื่นสองนะ เงินเดือน สองหมื่นสอง ก็เป็นเจ้าของรถหรูๆแบบนี้ได้นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลย ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ หลักๆเลยก็ใช้แค่สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็ statement ย้อนหลัง หก เดือนเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า แนะนำเลยนะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รถสวยคุณภาพเกรด A นะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาสวยงามนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ป้ายทะเบียนสวยๆนี้เลยนะสองขอไข่หอหีบหนึ่งหนึ่งเก้ากรุงเทพมหานครนะคะ ใครอยากจะให้ไปใช้งานแนะนำเลยนะ ราคานะคะ หายไปจากป้ายแดงล้านกว่าบาทเลยนะคะ ลูกค้าประหยัดไปได้เยอะเลยนะ มาอยู่มือสองนะคะ แค่ ห้าเก้าเก้า เท่านั้นนะคะนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะ มาดูบอดี้ด้านหลังกันต่อนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้ บอดี้กว้างๆเลยนะคะ บรรจุเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้มีติดอยู่ครบนะ ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ฝากระโปรงด้านหลังเดิมๆเม็ดอาร์ตนี้เห็นชัดเจนนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆนะ ไม่มีชนหนักแน่นอนการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ส่วนคานด้านในนะคะ คานตรงๆเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน หัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเลยนะ บอดี้ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบซีลเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน ไม่มีรอยสนิมกัดกินรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีนะคะ สภาพเดิมทั้งคันนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ใครสนใจนะคะ อยากได้รถสวยๆหรูๆแบบนี้ไปใช้งานรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้นะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด เรามีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ลูกค้านอนรออยู่บ้านหล่อๆสวยๆเลยนะ ไม่ต้องเสียแรงมาถึงกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวนัดจัดการให้นะคะ ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลย ไม่ต้องอาเตรียมแค่เอกสารไว้เท่านั้นนะคะ ปากกาเจ้าหน้าที่เตรียมไปให้เรียบร้อยลูกค้าบอกเลยว่าอำนวยความสะดวกสบายให้ถึงหน้าบ้านแน่นอนนะคะอ่ะมาดูต่อนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ชัดเจน เลขเครื่องเลขทางตรง เช็คประวัติศูนย์ Honda ได้ ออนไลน์ทั่วประเทศไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ หัวน็อตซอกประตู เดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนบอดี้ภายในสวยๆ ออปชั่นให้มาล้นๆเลยนะคะ ออปชั่นให้มาล้นๆเลยนะ มีกล้องนะคะ blind spot ด้านข้างให้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนได้คันนี้ไปภาษีนะคะ หมดอีกทีนู่นเลยนะ มิถุนาปี หกแปด พรบทางเราออกให้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปี มี warranty หลังการขายให้ด้วยนะ ใครสนใจอยากได้รถสวยๆไปใช้งานนะคะ สวยหรูสไตล์ผู้บริหารแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ i V TEC นะคะ ขนาด สี่ สูบ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ พวก part อะไรต่างๆ มีติดอยู่ครบเลย หัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงาน มีเห็นชัดเจน ซีลเดิมจากโรงงานนะ พวกคานด้านข้างนะคะ คานด้านหน้าตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะ รับรองว่าได้ไป คุ้มค่าแน่นอนนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆเลย เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีเห็นชัดเจนนะคะ มีชุดโช้คช่วยผ่อนแรงในการเปิดปิดฝากระโปรงหน้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็หัวน็อตฝากระโปรงเนี่ยสีเดียวกับตัวรถไม่มีเหี่ยวเพี้ยเลยนะฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าห้ามพลาดนะห้ามพลาด ราคานะคะหายไปจากป้ายแดงล้านกว่าบาทนะ ราคาหายไปจากป้ายแดงล้านกว่าบาทเลยประหยัดไปได้เยอะเลยนะคะคันนี้ตอนเปิดตัวป้ายแดงเนี่ยหนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นห้าพันบาท วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ ราคาค่าตัวเหลือเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่น กับหลักร้อยบาทนะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ใครสนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานนะคะ Honda Accord สองจุดสี่ อี แอล ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะคะ รถผู้บริหารปลดประจำการ ออปชั่นให้มาล้นๆแบบนี้นะคะ รีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดได้เลยนะ เบอร์โทรติดต่อของนัดนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ประวัติเครดิตดีนะคะ เรทดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะ แนะนำไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ